ตั้งใจดูไว้ลูก ถ้าไม่รักดีไม่ตั้งใจเรียน โตไปก็ต้องมาลำบากเป็นกรรมกรตัวมอมแมมแบบนี้ พัด ผู้จัดการหนุ่มโปรไฟล์หรู ชี้หน้าด่าชายวัยกลางคนในชุดก่อสร้างที่เปื้อนโคลนต่อหน้าลูกชาย เพื่อสอนสั่งด้วยทิฐิ ชายกรรมกรคนนั้นหยุดมือที่กำลังแบกปูน แล้วเงยหน้ามองศิษย์เก่าด้วยแววตาที่สั่นเครือ แต่กลับไม่ปริปากโต้ตอบแม้แต่คำเดียว จนกระทั่งเด็กชายตัวเล็กๆ ลูกของกรรมกรวิ่งเข้ามากอดพ่อ แล้วยื่นรูปถ่ายเก่าใบหนึ่งที่ขอบเริ่มเปื่อยยุ่ยให้พัด พร้อมคำพูดที่ทำเอาคนฟังถึงกับจุกอกว่า พ่อบอกผมเสมอว่า คุณอาคือลูกศิษย์ที่พ่อภูมิใจที่สุดในชีวิตครับ พัดรับรูปที่เปื้อนคราบดินมาดู แล้วถึงกับเข่าอ่อนจนเกือบยืนไม่อยู่ เพราะในภาพนั้นคืออดีตครูประจำชั้นที่เคยขายที่ดินผืนสุดท้ายของตัวเอง เพื่อส่งเสียให้พัดได้เรียนจนจบในวันที่เขาสิ้นไร้ไม้ตอก แต่วันนี้ศิษย์รักที่ครูแสนภูมิใจ กลับมาชี้หน้าตราหน้าเขาว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสมเพชเพียงเพราะครูต้องมาใช้แรงงานแลกเงินประทังชีวิต พัดทรุดตัวลงกราบเท้าครูด้วยน้ำตาที่ไหลนองหน้า ด้วยความละอายใจอย่างที่สุด ความสำเร็จและตำแหน่งใหญ่โตที่เขามี กลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าทันที เมื่อเขาหลงลืมบุญคุณและขาดความเมตตา เพราะวุฒิการศึกษาอาจบอกระดับความรู้ แต่การรู้จักให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ต่างหากที่บอกระดับจิตใจที่แท้จริงของคุณ